สวัสดีค่ะพี่น้อง โอมจงนอน <laughs> หัวตั้งแต่เข้ามา <laughs> หัวแต่เปิดไลฟ์ หวัดดีค่ะ 16 ล้านดวงใจ 12 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ หวัดดีคุณโตเต <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อ โอมจงลง <laughs> โอมจงนอน หัวตั้งแต่เข้ามาว่าหั่น <laughs> โอ้ย อาจสิบ่เปิดพัดลมคือฮ้อนแท้เนาะ อ่านนั่น Google บ่นั่น ขอบคุณหลายๆ เด้อ 18 ล้านดวงใจพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านเด้อที่มาชมคลิปป้าเดือน <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ได้ 19 ล้านดวงใจแล้ว มื้อนี้ FC มาซอยแล้ว มาซอยดันแล้วพี่น้องเอ้ย มาซอยดันแล้วมื้อนี้ ขอบคุณ AI เด้อพี่น้อง เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟ ขอบคุณ AI ได้เปิดการมองเห็นให้ ได้อันนั่น <laughs> ผู้ใดน้อสิเป็นซันตาคลอสเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ซันตาคลอสนำมาฮะ ได้จักกัน <laughs> 300-400 ก็สิดีเนาะ <laughs> มื้อนี้ สวัสดีค่ะ 23 ล้านดวงใจ ว้าว 23 ล้านดวงใจแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้ซานตาคลอสเปิดทางให้แล้วมื้อนี้ ซานตาคลอสเปิดทางแล้ว โอ้ ได้ตั้ง 23 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง อิหยังน้อนี่ เพื่อนๆ ได้อะไรทานข้าวกันครับ ได้หยังทานข้าวกันน้อพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าบ่ได้กินข้าวแลงดอก มื้อนี้กินอันนั้น <laughs> มื้อนี้กินขนมแทนข้าวแลง <laughs> กินขนมแทนข้าวแลง หวัดดีค่ะ 22 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ โอ้ ได้ 22 ล้านดวงใจแล้ว โอ้ มื้อนี้ซานตาคลอสมาแจกแล้ว <laughs> ลมบุญมาแล้ว ว้าว 25 ล้านดวงใจแล้ว <laughs> มื้อนี้ซานตาคลอสมาให้กำลังใจแล้ว มื้อนี้ซานตาคลอสมาแล้ว มื้อนี้ <laughs> เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟ <laughs> นอนครับ ผมมาแล้วนะ <laughs> นอนละครับ ผมมาแล้ว <laughs> นอนละครับ ผมมาแล้ว สวัสดีค่ะ 17 ล้านดวงใจ 25 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง โอ้ มื้อนี้คุณโตเตนำแขกมาหลาย ได้หลายแล้วมื้อนี้ ได้มาหลายแล้ว โอ้ย ยุง ว้าย ยุงบินตอมหน้าตอมตาแล้วพี่น้องเอ้ย ยุงคือตัวใหญ่แท้น้อนี่เนาะ กัดเจ็บเจ็บยุงก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ยุงกัดแล้วบัดนี้ เป็นแนวนี้เนาะ ยุงนี่เนาะ 17 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ก็บ่ทันนอนอยู่ดอก เพราะว่าบ่ทันเฮ็ดอันนั้นนะ ทันเฮ็ดคลิปอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ 18 ล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้าเดือนก็แจกผ้าห่ม <laughs> แก้หนาว เอา <laughs> แจกอีหลีล่ะ <laughs> ให้ได้อัน ส่งงานพี่ยูก่อน <laughs> มาให้อันผ่านให้เป็นหยังเนี่ย หวัดดีค่ะ บ่าวใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ่าวใหญ่ โอ้ บ่าวใหญ่ บ่าวใหญ่ สวัสดีค่ะ บ่าวใหญ่ มาซอยดันกันอยากได้ผ้าห่ม <laughs> สิได้ส่งงานพี่ยู <laughs> ส่งงานพี่ยูก่อนปีใหม่แห่งดี สิได้ผ้าห่ม สิได้แจกผ้าห่มพี่น้อง สวัสดีค่ะ 12 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สิได้แจกผ้าห่มปีใหม่